เจ้าสีเฉียน
พะยะค่ะ
พระเจ้าจุดไฟซะอย่างกับตอนกลางวัน
อ๋อ
จะประกาศให้ทั้งโลกรู้เหรอว่ามีคนไหว้พระอยู่ที่วัดนี้ รีบดับเดี๋ยวนี้เลย
พะยะค่ะ ยังนิ่งอยู่อีกรีบดับไฟเดี๋ยวนี้เลย
ครับ
ขวาหน่อยขวาอีก ดีเข้าที่
ฮะเดี๋ยวไฟดับแล้ว
อ๋อ โถ่เอ้ยเดิมทีจะเล็งเหยื่อตอนกลางคืนก็ยากมากอยู่แล้ว ตอนนี้พวกมันยังดับไฟอีก อืมจะยิงให้โดนได้เนี่ย ไม่มีทางเลย เฮ้ยพวกองครักษ์มีมากกว่าสองหมื่นคน ถ้ายิงไปแล้วเนี่ย พวกทหารต้องรีบมาแน่พวกเราต้องเผื่อเวลาให้เพียงพอที่จะหนีเอาตัวรอดให้ได้นะ ฉะนั้น วัดจินเก๋อ กับวัดหลิงจิ้งเหลือแค่มีเวลาให้ได้ยิงเพราะฉะนั้น ห้ามมีอะไรผิดพลาดโดยเด็ดขาด พวกเรา ไปพักผ่อนกันเถอะ รอฟ้าสว่าง ค่อยทำให้ฮ่องเต้สองพ่อลูกนั้นตาย
ครับ ครับพ่อ
เสี่ยวกุ้ยจือ
องค์หญิงเสด็จ
องค์หญิงเสด็จ
ออกมาเดี๋ยวนี้นะ เสี่ยวกุ้ยจือ เสี่ยวกุ้ยจือ ฮะฮะ
เย้
นี่แน่เสี่ยวกุ้ยจือทำไมจะต้องออกมาบวชด้วยอะทำไม
ยจนได้โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 อามิตาพุทธ
ฮะ
สิกาเสียกุ้ยจือที่โยมเรียกนั้นได้ตายไปแล้วอาตมาชื่อว่าหุยหมิงสีกาทั้งสองมีธุระอะไรเหรอ
ข้าไม่มีเวลามาฟังเจ้าไร้สาระนะ
ใจ เออ
เสด็จพ่อล่ะ
อามิตาพุทธสีกาพูดเรื่องอะไรอาตมาฟังแล้วไม่เข้าใจเลย
เสด็จพี่ฮ่องเต้หลอกข้าบอกว่าเสด็จพ่ออยู่ที่วัดเทียงเหลียงข้าก็เลยไปที่นั่นน่ะสุดท้ายก็เห็นแต่รอยเลือดเต็มพื้นมีแต่พวกซีเฉิงทั้งนั้นเลยอ่ะ
อืม อืม
ข้าก็เลยรีบกลับมาเนี่ย ทหารบอกเขาว่าเจ้าอยู่วัดจิงเก๋อ
ฮะให้ตายสิทหารพวกนี้ป่าป้องอีกแล้ว
เสด็จพ่ออยู่ข้างในใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวกราบทูลองค์หญิงได้ซื้อสิงชื่อ ท่านหันหน้าเข้าทางธรรมตัดทางโลกหมดแล้ว พวกเราจะเข้าไปรบกวนท่านอีกไม่ได้แล้วนะ
เมื่อกี้ท่านเพิ่งเจอกับเสด็จพี่ฮ่องเต้ไม่ใช่เหรอ
เออเออ
เสด็จพี่ฮ่องเต้ยังเจอได้ทำไมข้าจะเข้าไม่ได้เสด็จพ่อ
เออ คือว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวองค์หญิงเดี๋ยวเดี๋ยว
ปล่อยนะ
องค์หญิงองค์หญิงเดี๋ยวก่อนอย่าตะโกนสิอย่าตะโกนอย่าเสียงดังได้ไหม
จะปล่อยข้านะ เสด็จพ่อ ลูกมาพบท่านแล้วค่ะ
เบาๆสิองค์หญิงฟังข้าก่อนเถอะเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้อย่าเข้าไปเลยองค์หญิงอย่าตะโกนสิ
จะหลบไปสิ โถเอ้ยหลีกไป เสด็จพ่อทำไมท่านใจดำแบบนี้ล่ะ
อย่ารบกวนไต้ซืออีกเลย
จะไม่ออกมาเจอลูกหน่อยเหรอคะ
ขอร้องละองค์หญิงพอแล้ว
หลวงพี่ อาตมาว่านิสัยสิกขาผู้นี้หมายถึงองค์หญิงอาตมารู้มานิดหน่อย
องค์หญิงกลับไปก่อนเถอะ องค์หญิง กลับไปก่อน
ปล่อยข้าสิ
หากท่านไม่ออกไปพบนางนางก็จะไม่ยิอมหยุด
อย่าเสียงดังส ท่านกำลังมาเป็นบทเรียนอยู่
ต่อไปหรือพรุ่งนี้นางก็ต้องมาอีกอ่ะ
เข้าไม่ได้เอ๊ะบอกว่าเข้าไม่ได้ไง
เสด็จ เฮ้ยอย่ามาห้ามกันนะ
เดี๋ยว
ดูสิเสียง
เข้าไม่ได้
ข้าจะเข้า
ลั่นเชียว
อย่าเฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ
อามิตาภูต
อามิตาพูด
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ ลูกคิดถึงท่านมากเลยเพคะ
ลูกรัก เจ้าโตได้ขนาดนี้แล้วเหรอ
เสด็จพ่อ ลูกไม่อยากแต่งงานกับอู่อิ่งซง ท่านอย่ายกลูกให้เขาได้ไหมคะ
ก็ได้ตกลงกับอูซานกุ้ยเอาไว้ ตอนนั้น ข้ายังเป็นฮ่องเต้อยู่ ฮ่องเต้กลับคำไม่ได้
แค่เพื่อปลอบขวัญอูซันกุ้ยถึงกลับยอมเสียลูกสาวตัวเองเลยเหรอ
ตอนปีถังไท่จง องค์หญิงเฉิงแต่งงานไปไกลกับพวกทิเบต นั่นเป็นเพราะว่านางคนเดียว ทำให้ทิเบตมีการเปลี่ยนแปลง เริ่มมาขึ้นกับเมืองใหญ่จนกระทั่งทุกวันนี้ ก็ยังมีคนเคารพนับถือกันอยู่
ลูกไม่สนหรอกลูกไม่ได้มีปณิธานยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ลูกแค่อยากอยู่กับคนที่ลูกรักตลอดชีวิต
เจ้าเกิดในครอบครัวกษัตริย์ เจ้าได้สมปรารถนาแทบทุกเรื่อง แต่เรื่องที่เจ้าขอนี่ ให้ได้อยู่กับคนรักตลอดชีวิต กลับทำไม่ได้ ไม่ใช่แค่เจ้า แม้กระทั่งพ่อก็ยังทำไม่ได้เลย
เสด็จพ่อ ท่านจะไม่ยอมยกเลิกคำสั่งจริงๆเหรอ
สิ่งที่เจ้าทำครั้งนี้สามารถทำให้บ้านเมืองสงบสุขนำโชคครั้งใหญ่มาให้ประเทศชาติ ยิ่งกว่านั้นอูซันกุ้ยกับลูกชายจะดูแลเจ้าอย่างดีไม่ทำให้เจ้าเสียใจแน่
เสด็จพ่อ
เจ้ากลับไปเถอะ ต่อไปก็ไม่ต้องมาหาพ่ออีก ห้ามบอกแม่เจ้าด้วย เพราะว่า